สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่มณฑลฐานบกที่ สี่สิบสาม วันนี้มากล่าวถึง ตัวอย่างความรักชาติและความทุ่มเทของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า และพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สิบ โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ
ผมนักศึกษาวิชาทหารสรุนันท์ พิกุลชัยครับ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง พิชญาภัค พายด้วงค่ะ
กระผมนักศึกษาวิชาทหารธนดลเหมธานนท์เป็นหัวหน้ากองร้อยของนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ครับ เราเชิญไปรับฟังกันได้เลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันที่ รัชกาลที่ เก้า หรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงครองราชย์ในช่วงที่ประเทศไทยต้องพบเจอกับความท้าทายมากมายตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองไปจนถึงการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคม ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความรู้และความสามารถโดดเด่น ในด้านการทหารพระองค์ทรงเข้าร่วมการฝึกฝน ด้านการทหารและมีประสบการณ์ทางทหารที่ลึกซึ้งทรงทราบถึงความสำคัญ ของการป้องกันประเทศและรักษาความมั่นคงของชาติพระองค์ทรงเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ในการสร้าง ความเข้มแข็งให้กับกองทัพไทย พระองค์ทรงมุ่งมั่นพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนผ่านโครงการหลวงและโครงการพัฒนาชุมชนไม่ว่าจะเป็นโครงการ หน่วยแพทย์ พระราชทานที่มีการจัดเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆเพื่อตรวจรักษาราษฎรในถิ่นทุรกันดารโดยไม่คิดมูลค่า และอบรมหมอหมู่บ้านเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ หรือโครงการที่เรารู้จักกันดีเลยครับโครงการฝนหลวง เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในเกษตรกร และอีกหลายพันโครงการที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริจัดตั้งขึ้น ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ของประชาชนไปอย่างสิ้นเชิง พระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง ด้านการทำงานหนักเพื่อส่วนรวมและความเสียสละทุ่มเท ครับขอบคุณครับ
และก็ต่อมานะคะ พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน หรือพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ที่เรารู้จักกัน พระองค์ทรงสืบสานราชปณิธานต่อจากพระบิดา ในการพัฒนากองทัพไทยและประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งขึ้นค่ะ พระองค์ทรงให้ความสำคัญแก่การปรับปรุงและพัฒนากองทัพให้มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ พระองค์เนี่ยให้ความสำคัญกับการฝึกและการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านทหาร รวมถึงการพัฒนาทางด้านสังคมและเศรษฐกิจค่ะ พระองค์ได้ผลักดันโครงการหลายโครงการ เช่น โครงการฟาร์มตัวอย่าง ต้านภัยโควิด สิบเก้า ของพระนางเจ้าสิริกิติ์ราชชนนีพันปีหลวงที่ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนอย่างยั่งยืนค่ะ นอกจากนี้เนี่ยพระองค์เนี่ยยังทรงให้ความสำคัญแก่การละทิ้งวิถีชีวิตเดิม ในการเริ่มต้นวิถีชีวิตใหม่ เพื่อประสบความสำเร็จยิ่งยืนนานขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นตัวอย่างที่สำคัญในความรักชาติ และความทุ่มเทในการพัฒนา ซึ่งนำมาสู่ความภาคภูมิใจและความรักชาติของคนไทยและทุกคน โดยทรงเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานหนักและการเสียสละเพื่อประเทศชาติของเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ การรักษาและการสืบสานความรักชาติ ศาสนา และกษัตริย์คงเป็นหน้าที่ของคนไทยเราทุกคน เพื่อให้เจตจำนงและปณิธานของพระองค์ท่านทั้งสองยังคงดำรงอยู่ต่อไป และเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ